ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้ไปดูกันทางด้านของสวีเดนออสเวเดนคาร์นะครับ ทั้งหมด สี่ คู่ครับ เตะกันเที่ยงคืนตรงทั้งหมด สี่ คู่ทั้งหมดเลยนะครับ สี่ คู่ประกอบไปด้วยครับ ทางด้านของเมาโม่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฮลซิงบอกนะครับคาม่าเปิดบ้านรับการเยือนของวานาโมนะครับเอลส์บอกนะครับเจอวาเบิร์กแล้วก็ซิลิอุสครับคู่สุดท้ายเปิดบ้านรับการเยือนโกเทนเบิร์กครับทั้งหมด สี่ คู่นะครับอันแน่นจัดเต็มกับเหล่าร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเลยครับไปดูกันทางด้านของเอเชียนแฮนดี้แคปกันก่อนนะครับคู่แรกเมาโม่ครับเปิดราคาที่ลูกครึ่งนะครับก่อนที่จะไหลไปที่ลูกครึ่งควบสองครับกับเฮลซิงบอกคู่สองเป็นทางด้านของคาร์มานะครับเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับผมกับ วานาโมนะครับคู่สามครับเป็นทางด้านของเอลฟ์บอกนะครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งก่อนที่จะไหลไปที่ลูกครึ่งลบสิบนะครับกับวาลเบิร์กนะครับคู่สุดท้ายครับซิลุสนะครับเป็นรองทางด้านของโกเทนเบิร์กอยู่ในราคาเสมอเท่านั้นนะครับอาจจะขยับมากกว่านี้ครับทางด้านของโกเทนเบิร์กนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นยังไงนะครับคู่นี้สูสีกันแน่นอนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปดูกันที่บทวิเคราะห์กันต่อเลยนะครับคู่แรกของค่ำคืนว่าวันนี้บอล พื้นราบของเมาโม่จะทำงานได้ดีหรือไม่นะครับ เมาโม่ครับเป็นเจ้าบ้านนะครับขวัญใจมหาชนคนรถแห่อย่างคนไทยอีกแล้วครับเมาโม่ครับต่อมาที่ลูกครึ่งนะครับตอนนี้ไหลไปที่ลูกครึ่งควบสองครับเจอมาหกครั้งครับเมาโม่ชนะได้ห้าครั้งนะครับเฮลซิงบอกชนะได้หนึ่งครั้งนัดล่าสุดครับเป็นทางด้านของเมาโม่ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเมาโม่เจ้าบ้านนะครับชนะสกอร์ห่างมากกว่าสองลูกนะครับ สี่หนึ่ง แล้วก็ สามศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า ครับเมาโม่ไปเยือนชนะได้ หนึ่งศูนย์ ปี สองพันสิบหก นะครับเมาโม่เจ้าบ้านชนะได้ สองศูนย์ แล้วก็เฮลซิงบอกชนะได้หนึ่งครั้งนะครับสองประตูต่อหนึ่งการเดินทางครับจากเฮลซิงบอกนะครับมาที่สนามแห่งนี้นะครับมาที่เมาโม่เนี่ยห้าสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสวีเดนก็เป็นพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับเดินทางกันเล็กๆน้อยๆก็ถึงกันแล้วนะครับทางด้านของตารางคะแนนครับ เมาโม่อยู่อันดับห้าครับสิบแปดอ่าสิบเอ็ดนัดนะครับสิบแปดคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกครับทางด้านของเฮลซิงบอกครับสิบเอ็ดนัดห้าคะแนนเท่านั้นนะครับประตูได้เสียลบอยู่เก้าลูกยังเสียไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมท้ายตารางแต่ ค่อนข้างจะ แพ้เยอะนะครับหนักไปทางด้านแพ้เยอะนะครับ แพ้แบบฉิวเฉียดแพ้แบบยิงได้นะครับทางด้านของเฮลซิงบอกทางด้านของเมาโม่ครับนัดล่าสุด เพิ่งบุกไปเยือนเดเกอร์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นไปเยือนฮัมมามี่ เสมอมา ศูนย์ศูนย์ ครับที่เหลือเนี่ยแพ้ฮักเคนนะครับ สองหนึ่ง ในบ้านไปเยือนยอร์กาเด้นนะครับแพ้ สี่ศูนย์ แพ้ เอ เค ฟุตบอลครับสองประตูต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านรับมัลบี้ชนะได้ สองศูนย์ ครับ ก็ผลงานเนี่ยสะดุดมาหลายนัดนะครับแล้วก็เพิ่งกู้หน้าได้นะครับที่บุกไปเยือนเดโกฟอร์ดแล้วก็ชนะมาได้ สองศูนย์ เฮลซิงบอกครับนัดล่าสุดแพ้กับ เอ เค ฟุตบอลในบ้านนะครับ สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นแพ้ในบ้านเช่นกันครับกับวานาโมนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ เฮลซิงบอกไปเยือนเดกฟอร์ดก็แพ้มา สองหนึ่ง ครับเปิดบ้านรับโนคอปิ้งแพ้ไป หนึ่งศูนย์ เสมอกับยอร์กาเด้นครับสองประตูต่อสองแล้วก็แพ้ให้กับมอลบี้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับเฮลซิงบอกนะครับผลงานเกมเยือนหรือว่าผลงานหกนัดหลังเนี่ยยังไม่ดีครับหกนัดมีแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับแพ้ถึงห้านัดทางด้านของผู้เยือนครับ มอลโม่ครับเปิดบ้านนะครับเป็นเจ้าบ้านเนี่ยทีไรเนี่ยแต่นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งสะดุดมาแพ้ฮักเคนมา สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะมอลบี้ สองศูนย์ ชนะโกเทนเบิร์กมา หนึ่งศูนย์ ชนะ เอ ไอ เค ฟุตบอลครับ สามศูนย์ เสมอกับ เอลฟ์บอกนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเสมอกับ เอ ไอ เค ฟุตบอลครับสองประตูต่อสองครับทางด้านของเฮลซิงบอกครับนับเฉพาะเกมเยือนหกนัดมีหนึ่งคะแนนเหมือนกับเกมหกนัดที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดไปเยือนเดกฟอร์ดครับแพ้มา สองหนึ่ง ครับเสมอกับยอร์กาเด้นมา สองสอง แพ้มอลบี้มา สองหนึ่ง แพ้ซิลุส หนึ่งศูนย์ แพ้ฮามัมบี้ สองหนึ่ง แพ้ทางด้านของ เอส คิว ไม นะครับสามประตูต่อสองในบอลถ้วยด้วยนะครับผม เรียกกันว่า ถึงจะแพ้นะครับมีนัดเดียวนะครับที่ยิงไม่ได้นัดเดียวครับที่เหลือเนี่ยยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของเฮลซิงบอกมอลโม่ก็เช่นเดียวกันครับยิงได้ทุกนัดครับหกนัดหลังที่ผ่านมาในบ้านนะครับแล้วก็หกนัดหลังที่ผ่านมา โดยเฉพาะ นัดล่าสุดก็ชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับดูผลงานสกอร์ครับ under over ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ over ครบทั้งสองทีมครับทางด้านของ สองจุดห้า ก็ผ่านทั้งสองทีมคู่นี้ก็หมายมั่นปั้นมือไว้ที่สกอร์สูงมากกว่าสามลูกนะครับผม เรตติ้งคะแนนความยากครับเมาโม่ครับเจอทีมบ๊วยแบบนี้อยู่ที่หนึ่งคะแนนครับเฮลซิงบอกเจอทีมหัวตารางก็อยู่ที่สี่คะแนนครับนัดหน้าเมาโม่ไปเยือนซันสวาลนะครับคะแนนความยากอยู่ที่หนึ่งคะแนนครับเจองานง่ายครับช่วงนี้ของเมาโม่ครับจากนั้นก็เจอกับวาเบิร์กต่อนะครับแล้วก็ต้องไปเยือนทางด้านของนอร์คอปิ้ง ที่เหลือเนี่ยหกนัดที่โชว์มาเนี่ยครับหกนัดเนี่ยเป็นงานง่ายทั้งนั้นนะครับทางด้านของเมาโม่ช่วงนี้ก็ต้องรีบกอบโกยขึ้นหัวตารางกันนะครับทางด้านของเฮลซิงบอกครับนัดนี้สี่คะแนนนัดหน้าก็สี่คะแนนเช่นเดียวกันครับนัดนี้เกมเยือนสี่คะแนนนัดหน้าเปิดบ้านรับคักมานะครับก็สี่คะแนนเจอยอร์การ์เด้นต่อก็สี่คะแนนครับเป็นงานยากถึงสามนัดติดนะครับของผู้มาเยือนครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่ง เลื่อนมาที่ลูกครึ่งตอนนี้จบที่ลูกครึ่งควบสองแล้วนะครับ สองลูกจะมีหรือไม่นะครับ ทางด้านของเมาโม่นะครับ ตอนอยู่ในบ้านล่าสุดสองปีล่าสุดนะครับชนะเฮลซิงบอกได้ สี่หนึ่ง สามศูนย์ เลยนะครับเพราะงั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับคู่แรกแบบนี้ครับเปิดหัวด้วยการที่ต่อที่เมาโม่ครับน่าจะชนะสกอร์ห่างมากกว่าสองลูกนะครับผมในนัดนี้ครับถึงแม้จะมีอุปสรรคทางด้านของฝนตกนะครับก็ต้องมาดูครับว่าเมาโม่นะครับจะทำเกมรุกได้ดีหรือไม่ครับมี กองกลางที่ยิงไกลได้ดีอยู่หลายคนนะครับก็ยังต้องลุ้นได้อยู่นะครับทางด้านของมาโมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้คู่แรกแบบนี้ให้ต่อมาโมที่ลูกครึ่งครับผมในคู่แรกกันแบบนี้ครับคู่สองครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันที่คู่ที่สองครับครั้งมาครับเปิดบ้านรับการเยือนของวานาโมนะครับคู่นี้เที่ยงคืนตรงเช่นเดียวกันนะครับที่ทางด้านของ โกดฟักเกนนะครับ อารีนาอุณหภูมิยี่สิบสององศาครับ แต่ตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าสดใสครับไม่เหมือนคู่แรกเมื่อกี้ที่ฝนตกนะครับการเดินทางจากวานาโมครับมาที่คักมานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับคู่นี้เจอกันมาสองครั้งนะครับ เพิ่งจะได้เจอกันในลีกตอนนี้นะครับที่เหลือเนี่ยเจอกันมาในบอลถ้วยนะครับคักมาชนะได้ทั้งสองนัดครับในปี สองพันสิบหก นะครับย้อนไปไกลหน่อยครับสองประตูต่อหนึ่งย้อนไปอีกทีนึงก็นู่นเลยครับปี สองพันเจ็ด ครับเป็นคักมาชนะได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งสกอร์สูงแน่นอนครับคู่นี้ครับ ตารางคะแนนครับ คักมาอยู่อันดับหกนะครับสิบนัดมีสิบหกคะแนนถ้าชนะนัดนี้ขยับขึ้นไปเป็นสิบเก้า สูงกว่ามาโม่นะครับ ประตูได้เสียในบวกอยู่สี่ลูกทางด้านของวานาโม่ครับพ้นพื้นที่โซนอันตรายขึ้นมานะครับ สิบนัดสิบสองคะแนนครับตามหลังทางด้านของคักมาอยู่ประมาณ สี่คะแนนเท่านั้นเองครับไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะครับคู่นี้ครับสิบนัดสิบสองคะแนนประตูได้เสียลบอยู่หนึ่งลูกครับทางด้านของวานาโม ผลงานกันบ้างครับหกนัดหลังทั้งสองคู่นะครับอ่าทั้งคู่นะครับหกนัดหลังนะครับของทั้งสองทีมนะครับครั้งมานัดล่าสุดไปเยือนมอลบี้เสมอมา หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะยอร์กาเด้นในบ้านครับ หนึ่งศูนย์ ไปเยือน ฮักเคนนะครับแพ้มา สามหนึ่ง ชนะฮัมมาบี้ในบ้านครับ สองศูนย์ ชนะทางด้านของโกเทนเบิร์กสองประตูต่อหนึ่งครับ แพ้ให้กับนอร์คอปิ้งครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมผลงานของคักมาหกนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับทางด้านของวานาโมบ้างครับสองนัดเนี่ยฟอร์มหรูเลยนะครับชนะทางด้านของฮัมมาบี้มา หนึ่งศูนย์ ในบ้านนะครับไปเยือนทางด้านของเฮลซิงบอกชนะมาได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับเสมอกับมาบี้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านรับฮักเคนแพ้ สองหนึ่ง ไปเยือนนอร์คอปิ้งแพ้ สองศูนย์ นะครับแล้วก็เปิดบ้านรับเดกฟอร์ดชนะได้สองประตูต่อศูนย์ หกนัดหลังฟอร์มดีมากๆนะครับทางด้านของวานาโมทีมค่อนๆท้ายตารางนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองครับทางด้านของเจ้าบ้านครับนับเฉพาะเกมในบ้านของคักมาเนี่ยชนะมาสองนัดติดแล้วนะครับชนะยอร์กาเด้นมา หนึ่งศูนย์ ชนะฮัมมาบี้มา สองศูนย์ ครับ แพ้นอร์คอปิ้ง สองหนึ่ง ชนะเดกฟอร์ด สองศูนย์ นะครับแพ้มาโม่ หนึ่งศูนย์ แพ้ยอร์กาเด้นสองประตูต่อศูนย์ในบอลถ้วยครับทางด้านของวานาโมครับ นัดล่าสุดนะครับนับเฉพาะเกมเยือนเพิ่งบุกไปชนะทางด้านของเฮลซิงบอกมาได้ถึง สี่หนึ่ง นะครับเสมอกับมอลบี้ครับ หนึ่งหนึ่ง ที่เหลือในแพ้สี่นัดติดเลยนะครับแพ้นอร์โคปิ้ง สองศูนย์ แพ้เอลฟ์บอก สี่หนึ่ง แพ้โกเทนเบิร์ก สองหนึ่ง นะครับแพ้มอลโม่ สองศูนย์ ครับผมในบอลถ้วยนะครับวานาโมก็ยังมีจุดสนใจอยู่ครับทางด้านของวานาโมคู่นี้ครับ Under Over ครับ หนึ่งจุดห้า ผ่านเหมือนกันทั้งสองทีมนะครับ สองจุดห้า ไม่ผ่านสำหรับทีมเจ้าบ้านครับแล้วก็ทีมเยือนเนี่ยเกือบจะผ่านนะครับแต่ก็ไม่ผ่านครับคู่นี้สกอร์ต่ำน่าจะมีอยู่นะครับ เรตติ้งคะแนนความยากครับทางด้านของเจ้าบ้านครับ อยู่ที่สองคะแนนครับเจอทีมท้ายตารางนะครับวานาโมอยู่ที่สี่คะแนนนะครับ ยังเป็นงานยากอยู่ที่ต้องไปเยือนคักมาในบ้านนะครับดุดันเหลือเกินนะครับทางด้านของเจ้าบ้านครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างคักมานะครับ เปิดราคาเนี่ยดูราคากันอีกทีครับเปิดราคาที่ครึ่งลูกแล้วก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับราคาแบบนี้ครับวานาโมเนี่ย สกอร์แล้วก็ผลงานเนี่ยขยับขึ้นมานะครับถีบตัวเองอัพมาตรฐานทีมขึ้นมาได้ดีเหลือเกินครับช่วงสี่นัดหลังนะครับทางด้านของคักมาครับยังไม่ประติดประต่อเท่าไหร่นะครับแล้วก็สกอร์ ยังไม่ขาดเท่าไหร่นะครับแต่เจอกันที่ไรแพ้คักมาทุกทีครับ แต่ราคาครึ่งลูกเนี่ยน่าไปทางด้านของบอลต่อมากๆครับแต่ยังมองดูว่ามานาโมครับยังมีพิษมีภัยทางด้านของคักมาอยู่นะครับ อาจจะยันเสมอได้หรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับที่ให้สกอร์นี้มานะครับให้เอเชียนแฮนดิแคปให้ครึ่งลูกแค่นี้เองนะครับบอลจะยิงครับต้องต่อเยอะกว่านี้นะครับทางด้านของคักมานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับคู่สองแบบนี้ครับ คักมากับวานาโมครับตามราคาแล้วนะครับ เราระหลาให้รองที่วานาโมครับรองที่ครึ่งลูกหรือครึ่งโคตรลูกครับในคู่ที่สองของเราครับผม ไปต่อกันที่คู่ที่สามครับเอลฟ์บอกครับเปิดบ้านรับการเยือนของวาเบิร์กนะครับเที่ยงคืนตรงเช่นเดียวกัน ที่ โบลัสอารีนานะครับอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศาไม่ครึ้มนะครับ คู่นี้เจอมาสี่ครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของการเสมอกันในบ้านของเอฟบอกครับ ศูนย์ศูนย์ ครับที่เหลือในเอฟบอกบุกไปเยือนวาเบิร์กครับชนะได้ สามหนึ่ง นะครับเสมอกันปี สองพันยี่สิบ นะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกันอีกทีนะครับปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันในบ้านของเอฟบอกครับสามประตูต่อสามการเดินทางครับวาเบิร์กมาที่โบลัสนะครับแปดสิบสองกิโลเมตรครับ ไม่ต้องเดินทางไกลเท่าไหร่นะครับทางด้านของทีมในสวีเดนนะครับ ตารางคะแนนครับทางด้านของเอฟบอกนะครับอยู่อันดับที่แปดครับสิบนัดสิบห้าคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่แปดลูกนะครับทางด้านของวาเบิร์กนะครับอยู่อันดับที่สิบสามครับสิบนัดสิบเอ็ดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่แปดลูกค่อนข้างจะเสียเยอะเหมือนกันนะครับทางด้านของวาเบิร์กนะครับ คู่นี้ครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านก่อนครับเอลบอกนะครับเพิ่งเสมอกับนอร์คอปิ้งมาครับสองประตูต่อสองก่อนนั้นชนะโกเทนเบิร์กมา สามหนึ่ง แพ้ซิลิอุสครับสองประตูต่อศูนย์ครับเสมอกับยอร์กาเด้นมา ศูนย์ศูนย์ ครับไปเยือนทางด้านของเดลฟอร์ดถล่มมาได้ถึง หกศูนย์ นะครับชนะทางด้านของซันสวาลมาได้สามประตูต่อหนึ่งผลงานดีๆเหมือนกันนะครับทางด้านของเอลส์บอก ปีนี้เลยนะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง นะครับ แพ้ หนึ่ง นัดเท่านั้นเองครับ หก นัดหลังที่ผ่านมา ทางด้านของวาเบิร์กบ้างครับ เพิ่งบุกไปแล้วก็แผนแตกมากับยอร์การ์เด้นครับ สี่ศูนย์ นะครับ โดนอัดมานะครับ เกมเยือน ก่อนหน้านั้นชนะดิกฟอร์ดได้ครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง เสมอโกเทนเบิร์กได้ หนึ่งหนึ่ง ในเกมเยือนนะครับ แพ้ซิลิอุสมา สองศูนย์ ครับ แพ้ฮักเคน สามหนึ่ง แล้วก็เสมอกับมอลบี้นะครับ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ หก นัดหลังเนี่ยแพ้ถึง สาม นัดชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ทางด้านของผู้มาเยือนครับ เสมอ สอง นัด ทางด้านของเอลฟ์บอกครับ เกมในบ้านค่อนข้างดีครับ แพ้นัดเดียวเท่านั้นจาก หก นัดหลังนะครับ ล่าสุดก็ชนะโกเทนเบิร์กมา สามหนึ่ง เสมอยอร์กาเด้น ศูนย์ศูนย์ ครับ ชนะซันสวาลมา สามหนึ่ง ชนะวานาโมมา สี่หนึ่ง แพ้มอลบี้ครับ สองศูนย์ แล้วชนะทางด้านของโกเทนเบิร์กมาในบอลถ้วยครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ วาเบิร์กนับเฉพาะเกมเยือนนะครับ หก นัดหลังชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ นัดล่าสุดแพ้ยอร์กาเด้น สี่ศูนย์ เสมอกับโกเทนเบิร์ก หนึ่งหนึ่ง ครับ แพ้ฮักเคน สามหนึ่ง แพ้ เอ เค ฟุตบอลครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ที่ชนะเนี่ยชนะทางด้านของนอร์โคปิ้งครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในบอลถ้วยแพ้นอร์โคปิ้งมานะครับ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็มาเอาคืนได้ในบอลลีกนะครับผม เรตติ้งนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับเรตติ้งดู Under Over ก่อนครับทางด้านของ Under Over เจ้าบ้านนะครับ สองจุดห้า นู่นเลยครับผ่านแน่ๆครับ สามจุดห้า ยังผ่านนะครับเรียกกันว่า สี่ ลูกมีแน่ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ นัดที่เหลือนะครับทางด้านของผู้มาเยือนครับ หนึ่งจุดห้า ผ่านครับ สองจุดห้า ไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามลูกครับ ก็ยังต้องลุ้นมุมสูงได้อยู่นะครับทางด้านเจ้าบ้าน ยิงค่อนข้างเยอะครับช่วงนี้ครับฟอร์มกำลังเข้าฝักทางด้านของเกมรุกนะครับ คะแนนความยากครับวันนี้เอลฟ์บอกนะครับอยู่ที่สองคะแนนวาเบิร์กอยู่ที่สี่คะแนนครับที่เหลือเนี่ยเอลฟ์บอกถ้านัดนี้เก็บชัยชนะได้ครับที่เหลือต้องไป ห้ำหั่นกับทีมอันดับสูงกว่านะครับอย่างฮักเคน เอ เค ฟุตบอลฮามาบี้คักมาต่อด้วยฮักเคนเลยนะครับโอ้โหเรียกกันได้ว่าถ้านัดนี้ชนะเนี่ยเรียกความมั่นใจก่อนไปเจอทีมยักษ์ใหญ่ในประเทศนะครับถึงสี่ทีมนะครับผมความยากเนี่ย สี่ห้า ทั้งนั้นนะครับที่ต้องเจอครับห้านัด ติดติดกันนะครับเป็นงานหนักเลยครับทางด้านของเอลบอกทางด้านของวาเบิร์กบ้างครับนัดนี้สี่คะแนนนัดหน้าเจอวานาโมนะครับคะแนนความยากอยู่ที่สองคะแนนครับแล้วก็ต้องไปเยือนเมาโมนะครับความยากสี่คะแนนครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับเปิดราคามานะครับ ไปดูเอเชียนแฮนดี้แคปกันก่อนครับ เอลบอกครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับก่อนที่จะไหลไปที่ลูกครึ่งนะครับ ก็ เหลาร้อยหลาก็มองเห็นเช่นเดียวกับเอเชียนแฮนดี้แคปนะครับ แล้วก็ทางด้านของสื่อต่างประเทศเนี่ยให้ชนะถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับเพราะว่าช่วงนี้เอลบอกฮอตเหลือเกินครับ กองหน้านะครับหันหาประตูได้ที่ไหนยิงตรงนั้นเลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าให้ต่อที่เอลฟ์บอกนะครับลูกควบลูกครึ่งดีกว่าครับลุ้นกันเม็ดที่สองดีกว่าครับผมน่าจะมีสกอร์สูงกันด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ครับที่ สองจุดห้า ลูกนะครับ ไปคู่สุดท้ายของรายการค่ำคืนนี้ครับ ทางด้านของซิลูตไอเคนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโกเทนเบิร์กนะครับเที่ยงคืนเช่นเดียวกันกับสามทีมที่ผ่านไปนะครับกับสามคู่ที่ผ่านไปนะครับ ที่โซเดนเทอร์นัสนะครับ อุณหภูมิยี่สิบหก ยี่สิบหกองศาครับท้องฟ้าแจ่มใสเลยครับคู่นี้ครับไม่เหมือนคู่แรกนะครับมีฝนตกนะครับผม คู่นี้เจอมาหกครั้งครับ เรียกว่าเจอกันบ่อยเลยครับส่วนมากจะหนักไปทางด้านเสมอเสมอกันถึงสี่ครั้งครับแล้วก็ทางด้านของโกเทนเบิร์กถือสถิติที่คมกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับชนะได้สองนัดนะครับ สองนัดล่าสุดครับเสมอกันในบ้านของซิลูตก่อนครับ ในบ้านของโกเทนเบิร์กก่อนนะครับ สองสอง บ้านของซิลูต สามสาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบ โกเทนเบิร์กในบ้านชนะได้ สองศูนย์ นะครับเสมอกันในบ้านของซิลิอุสนะครับสองประตูต่อสองปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันครับบอลถ้วยเนี่ยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็ทางด้านของปี สองพันสิบเก้า เป็นทางด้านของโกเทนเบิร์กชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับการเดินทางวันนี้ไกลหน่อยนะครับสุดขอบเลยนะครับ จากโกเทนเบิร์กครับไปที่ อัปซาลานะครับสี่ร้อยกับอีกห้ากิโลเมตรครับตารางคะแนนครับอันดับติดกันเลยนะครับ โกเทนเบิร์กอยู่อันดับสิบครับสิบนัดสิบสี่คะแนนประตูได้เสียบวกอีกหนึ่งลูกทางด้านของซิลิอุสนะครับคะแนนเท่ากับโกเทนเบิร์กครับสิบนัดสิบสี่คะแนนประตูได้เสียน้อยกว่านะครับลบห้าลูกนะครับเสียค่อนข้างเยอะนะครับทางด้านของซิลิอุสโกเทนเบิร์กก็อยู่ทางด้านของอันดับสิบอันดับเหนือกว่าเพราะว่าประตู ได้เสียดีกว่านะครับทางด้านของผลงานล่าสุดครับ ทั้งสองทีมนะครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนครับซิลิอุสเพิ่งบุกไปเยือนแล้วก็แพ้ฮักเคนมาครับ สี่สาม ก่อนหน้านั้นไปเยือนเสมอแบ่งแต้มสำคัญจาก เอ ไอ เค ฟุตบอลมาได้ สองสอง ครับเปิดบ้านรับเอลฟ์บอกนะครับชนะได้ สองศูนย์ ไปเยือนวาเบิร์กชนะได้ สองศูนย์ ครับไปเยือนยอร์กาเด้นโดนอัดมา สี่ศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านรับฮัมมาบี้ก็โดนไปอีก สามศูนย์ นะครับทางด้านของโกเทนเบิร์กครับนัดล่าสุดเพิ่งเอาชนะทางด้านของซันสวาลมาได้ครับ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนเอลฟ์บอกนะครับแพ้มา สามหนึ่ง เสมอวาเบิร์ก หนึ่งหนึ่ง ครับแพ้ เอ เค ฟุตบอล หนึ่งศูนย์ ครับแพ้ทางด้านของคักมา สองหนึ่ง แพ้มาโม่ หนึ่งศูนย์ ครับงานหนักสองนัดสามนัดติดแล้วนะครับทางด้านของโกเทนเบิร์กนัดนี้ ที่เพิ่งบุกไปอ่าที่เพิ่งเปิดบ้านชนะซันสวาลมาได้นะครับก็เอาตัวรอดมาได้แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยก็ต้องดูโปรแกรมกันต่อครับว่าโกเทนเบิร์กจะเจอกับใครบ้างนะครับทางด้านของซิลิอุสนะครับนับเฉพาะเกมในบ้านครับเพิ่งเตะในบ้านไปห้านัดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดชนะทางด้านของเอลส์บอกมาได้ สองศูนย์ ครับแพ้ฮัมมาบี้ สามศูนย์ ชนะเฮลซิงบอก หนึ่งศูนย์ ชนะซันสวาล สองหนึ่ง ครับเสมอกับเทเลเทเลเบิร์กนะครับสองประตูต่อสองในบอลถ้วยครับทางด้านของโกเทนเบิร์กครับ เพิ่งบุกไปเยือนเอลบอกมาครับแพ้มา สามหนึ่ง แพ้ เอ เค ฟุตบอล หนึ่งศูนย์ แพ้มอโม่ หนึ่งศูนย์ เกมเยือนนะครับชนะฮักเคน สองศูนย์ ชนะเฮลซิงบอก หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับเอลส์บอกครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโกเทนเบิร์กครับ ไปดู Under Over กันก่อนครับ หนึ่งจุดห้า ผ่านทั้งคู่ครับ สองจุดห้า ไม่ผ่านนะครับทางด้านเจ้าบ้านผ่านอยู่ทีมเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า ครับ เม็ดสามก็ต้องลุ้นกันเอานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้สกอร์ต่ำเล็งไว้ครับที่สามลูกนะครับผม คะแนนความยากครับ ทั้งสองทีมนะครับอยู่ที่สองคะแนนเท่ากันครับนัดหน้าซิลูต้องไปเยือนโนโคปิ้งนะครับ โกเทนเบิร์กเจอเดเกิลฟอร์ดนะครับมีงานยากอีกทีหนึ่งก็ซิลิอุสนะครับต้องไปเยือนคักมาทางด้านของโกเทนเบิร์กไปเยือนฮัมมาบี้ครับ คู่นี้ครับเอเชียนแฮนดี้แคปนะครับสื่อต่างประเทศให้เจ้าบ้านชนะแค่หนึ่งสกอร์ห่างแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับทางด้านของซิลิอุสนะครับ ให้สื่อต่างประเทศให้เจ้าบ้านอย่างซิลิอุสชนะนะครับแต่โกเทนเบิร์ก ทางด้านของเซตินะครับข่มกว่านะครับแล้วก็ผลงานนะครับ ผลงานเกมเยือนโกเทนเบิร์กสะดุดมาสามนัดแล้วครับยังไม่ชนะใครมาสามนัดแล้วนะครับแต่เคยชนะทางด้านของฮักเคนนะครับชนะเฮลซิงบอกมาได้นะครับแต่ซิลิอุสในบ้านนะครับชนะได้ทั้งเอลฟ์บอกซันสวาวนะครับฮัมเมอร์บี้เนี่ยยังกินไม่ลงนะครับฮัมเมอร์บี้ซิลิอุสยังกินฮัมเมอร์บี้ไม่ลงนะครับแพ้ตลอดเลยครับ คู่นี้ครับน่าสนใจมากครับอันดับใกล้กันด้วยนะครับติดกันเลยนะครับ เหลาร้อยหลายังเอ็นเอียงไปทางด้านของโกเทนเบิร์กครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกไปแบ่งแต้มมาได้หรืออาจจะ ได้ถึงกับชนะเลยครับเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ย ความมั่นใจนะครับกลับมาแล้วนะครับเพิ่งเอาชนะทางด้านของ ซันสวาวมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านของซิลิอุสเกมเยือนแพ้ฮักเคนถึง สี่สาม เลยนะครับ แต่ก็ยังยิงได้นะครับทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับถ้าตามราคาแล้วเนี่ย โกเทนเบิร์กมี ดีเหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองโกเทนเบิร์กที่ราคาปอๆนะครับเลือกเล่นได้นะครับหรือราคาเสมอก็ได้นะครับหรือลบสิบก็ได้นะครับในคู่นี้ครับเป็นโกเทนเบิร์กครับ ครบจบทั้งสี่คู่นะครับทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับคู่แรกครับเมาโม่จ่อมานอนมาแน่นอนครับรอแค่เม็ดสองครับคู่สองครับรองวานาโมนะครับตามราคาแล้วเนี่ยคักมานไม่น่าจะผ่านได้ครับ บอลมันจะยิงมันต้องต่อเยอะกว่านี้นะครับอย่างเอลบอกครับลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งครับต่อที่เอลบอกเลยครับในคู่ที่สามครับหมายมั่นปันมือไว้ด้วยนะครับสำหรับเอลบอกวันนี้ครับ เจอวาเบิร์กนะครับเอลบอกหน้าเหมาะเจาะมากๆนะครับสำหรับราคากับ การเล่นในบ้านและก็ฟอร์มในช่วงนี้ครับคู่สุดท้ายครับ ต่อที่โกเทนเบิร์กราคาเสมอหรือรองที่ราคาปปได้นะครับผมซิริอุสไม่น่าจะผ่านโกเทนเบิร์กในวันนี้ครับ ครบจบทั้งสี่คู่ครับสรุปกันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับทางด้านของช่องทางของเราร้อยหลานครับทักทายกันมาได้ครับท่านจะได้รับทีเด็ดของเรานะครับทุกวันทางช่องทางของ ไลน์ แอดเหลาร้อยหลาของเรานะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ